สวัสดีครับคุณนายพิมพ์ใจ
สวัสดีค่ะแฟนๆของพิมพ์ใจค่ะเมื่อนี้พิมพ์ใจมาเขาเอิ้นว่ามา
มาซ้อม
ซ้อมอยู่ที่บ้านอาจารย์เลี้ยนคือบ้านคำบอ ตำบลสว่าง อำเภอหยังก่ออาจารย์เลี้ยน
พนมไพรครับ
พนมไพรค่ะ
พร้อมไป
โคกสว่าง
พอดี
โคกสว่าง
พอดีค่ะ เจ้าภาพเพิ่นมาจากหน้าสมัยค่ะ
มาดีน้อย
ก็มาจากบ้านหน้าดีน้อย
นาดีน้อย ตำบลนาสมัย
ตำบลนาสมัย
ตำบลหน้าสมัยอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นก็มาถึงทีนะคะ มาหอดถึงหม่องถึงทีงานวันที่
23 มกรา 66
23 มกรา66ค่ะ
เต็มวงแต่ว่าวงขนาดกลางครับผม
วงขนาดกลางค่ะแฟนๆก็อยู่ไกลอยู่ไกลค่อยติดตามกันแล้วกันค่ะส่วนมากแฟนๆของพิมพ์ใจอยู่แถวบ้านหน้าสมัยแถวบ้าน หน้าดีหน่อยบ้าน หลายๆบ้านกับแถวนั้นค่ะบ้านไก่ป่าบ้านตับเต่าบ้านใดเนี่ย
บ้านไก่ปลา
ทุ่งแต้ทุ่งแต้
บ้านซองแมวบ้านทุ่งแต่ทุ่งหยังเนี่ยค่ะพิมพ์ใจเคยไปล่ำแถวนั้น
ครับ ทุ่งนางอก
หลายๆค่ะก็แฟนๆกับคงสิติดตามกัน วันที่ 23 มกราค่ะพอกันอยู่ที่บ้าน
มกรา6 ได้ครับผม
นาดี
หน้าดีน้อยนะคะ ก็ขอขอบคุณเจ้าภาพผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ใหญ่บ้าน
จ้า
ผู้ใหญ่ก็สวย
ผู้ยิ่ง สุดยอดค่ะเมื่อนี้ผู้ช่วยนะคะ
เอา พยาบาลยังไงครับเนี่ย พยาบาลยังจุลี่ยังไงครับผม
จุลี่แสงโฉดค่ะ
ขอถามนิดหนึ่งมาพ่อตัวเป็นแล้วเป็นยังไงความรู้สึกพิมพ์ใจเป็นไร
ก็ดีใจค่ะ
ดีใจเคยพ่อแค่ว่าคันนี่
เคยเห็นแต่อยู่ใน YouTube ค่ะก็
บอลไปเก็บเห็ดพ่อปะ
บอค่ะ
แล้วไป
ก็คือในรูปด้วยค่ะ
ครับผมในรูปเนาะ
เห็นตัว
ค่ะ
ขอบคุณหลายครับผม
กับพร้อมผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยพอ คุณพ่อต่างๆนะคะเพิ่นมาขอบคุณหลายๆ
ครับผม ดีใจครับดีใจ
ถ้าญาติญาติละมาเนาะกันเบิด
นะคะ ค่ะ
ญาติครับผมพ่อกันครับผมวันที่23 มกราคม 66กลางคืนครับผม
ค่ะ
วงขนาดกลางครับผม
ค่ะ
ครับโอเคขอขอบคุณเจ้าภาพหลายหลายครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณเจ้าภาพและผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยนะคะทุกๆท่านนะคะ
จ้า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 ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แอบนี่รถ โอ้
โอ้คือเรียนเป็นตาย้านลบเด้อ
ครับแอบนี่นะ
เอามื้อนี้เจ้าภาพ มาถึงที่เลย วันธรรมดาแล้ว <laughs> แม่ มึงจะเล่นหา โอ้ เอาเชี่ยพื้นที่เป็นนางอาจารย์เล่นเนาะ เอาเก้าอี้ไปนะเป็นนางอาจารย์เล่นเนาะ พอดีวันนี้มาไอ้ ซ่อมใส่ไก่เสียง cover จินตลาเพลงไอ้สะใภ้อนาถากับเพลงไง ห้องไห้บน หนองบัวแดงว่าซั่นแหละครับผม มาสอบดนตรีครับมาใส่ เสียงครับผมพอดี
เชิญเชิญค่ะอู้พี่น้องเขา
ครับดีครับ
พระนายยิตนีนี่ท้าคนนี้ จะบอกว่า
เออจากนั่งคนใดก็เอานั่ง
โอ้ย
นี่ครับโตเป็นๆครับผม
หัวหน้าเพิ่นบ่ได้
พ่อไปนะ
เชิญ
อยู่บ้าน
สมัยได้กี่นะ
เชิญเชิญค่ะว่า
เพิ่นมาธุระเลย
คิดพ่อไปนะสมัย
ครับเชิญนั่งทั้งหมดนะครับ
นั่งนี้ก่อนค่ะนั่งนี้ก่อน
นั่นนี่กัน
ครับเชิญครับ
ตาสวัสดีครับผมตาสวัสดี
ครับครับ
พ่อไปนะสมัย
มองหันมันแดดเออมันแดดก็นั่งมองหัน
เอ อน่ะ ตานั่งถึงก็ได้เลย
มันห่มพุ่นล่ะ
กลับมาทางนี้ตา
เออนั่งเก้าอี้ธรรมดาก็ได้ดอก
ตาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
จ้ามันจะบ่ได้พับแกงพับขา
มองหันมันแดด
ใส่ผู้แม่เจ้าภาพนี่ อาถอดดาวก็ได้ครับผมวันนี้ ถอดดาวเลยครับผม งานวันที่เท่าไหร่ครับผม งานวันที่เท่าไหร่ยาย
วันที่
23 น่ะมือลำ
23มือแสดง
23 มกราคม 66นะครับผมอยู่บ้านไหนครับผม
นาดีน้อยค่ะ
บ้านนั้นก่อน
บ้านนาดีน้อย
บ้านหน้าดีน้อย
ค่ะ
คือบ้านหน้าดีใหญ่ซะ
หน้าดีหน่อยนะ
ตำบลยังครับผม
นาดีน้อยตำบลนาสมัยค่ะ
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
จังหวัดยโสใกล้ๆเพราะใกล้เป็นตัวตอนนี้
ค่ะ
มันนี่มาหยังมาเก็บม่อน <laughs> มาเก็บม่อน
โอ้ย
คือมาขายยา
กะมาอันหาหมอลำข่อยละเนาะ
อ๋อ เออกัน
ข่อยนำแฟนเพลงเก่าก็มานำหมอลำเก่าตัว
กันมาหาว่าล่ำไม่ถูกต้องแล้ว <laughs> นึกว่าขายยาก็มาเก็บม่อนตกใจหมด
บ่ บ่
<laughs> เป็น
พ่อจากตะกี้แกว่านำหานั่นตัว
แม่ว่าเห็นตัวเป็นแล้วเป็นใดครับบัดที่นี้
กินข้าวสวยเหรอไป
เห็นแล้ว
เป็นใดเห็นตัวเป็นแล้ว
เห็นแล้วกอดแล้ว
ประทับใจบ่ครับบัดที่นี้
ประทับใจ
โอเค
ยังคือเก่าบ่เฒ่าเลย
เจ้าได้จักปีอะไรยัง
เกิด06
เกิด
เป็นน้องอยู่ค่ะ
06หลังแก้มนภาแก้มนภา05
อันนี้ 03 ยัง505
น้องสาวคน
06 พศ06เกิดที่21สิงหา
ครับผม
ก็ฮู้อยู่ว่า
สวัสดีค่ะ
นี่
ครับสวัสดีครับผม
แหละผู้พี่ชายไง
อ๋อนี่ครับผม โอเคเอา ก็ว่าได้กันแล้วเนาะตามนั้นละที่สัญญาให้ว่าที่นี่ครับผม
เออ 04ปีสลูโอ้ยเป็นอันนั่นเนาะ
ครับเซ็นสัญญาเรียบร้อยครับผมเอา คนได้เกียรติกับเพิ่นใบหนึ่งเฮา
เป็นอัน เอี้ยปีหนึ่งเนาะ คันแม่นอายุปานนั้นย่างนำกันโอ้ยเป็นหมอลำนำกันโลดตัว
ใบไต้เด้อเฮาเอาใบเทิงให้เพิ่น โอเคเอาระวังครับ
อยู่ไกลกัน
เดี๋ยวเอา
ไปตรงนะว่าง่ายว่าพอดี
ครับ
หุ่นดีบ่เฒ่าเนาะ
โอเคอ่ะ ครับผม
จำหนึ่ง
แม่นเอาผัวอีกก็ได้อีกเด้อนี่ร่าง
โอเคเดี๋ยวนับเบิ่งก็ได้นับเบิ่งครับผม
เจ้าคือว่า
เออ
ก็ได้นับเงินเบิ่ง
ได้ถ้าเลยว่าได้ เออ นี่ว่าความจริง
จ้า
เออ
โอเค
ยังเหลืออีก 30,000เนาะ
ครับผม ครับผมไม่อยากครับ คันมีปัญหาอย่างว่าอยากได้เพิ่มบ่เพิ่มก็
โอ้
ลดว่าให้ถ้าเพิ่ม โทรมาหาครับผมโอเค
อันการเว้าการจากอนุญาตได้นะครับคันบ่เว้าก็บ่ได้หัวเนาะ
ว่า
บ่เว้าก็บ่ได้ม่วนตัวเนาะ
เออคันบ่
<laughs> ผู้ซอยว่าได้ผู้ซอย
เออแม่น ก็เว้าไปนำเนาะคันบ่เว้าบ่แย่มันก็บ่แม่นแนวเด้หมอลำนี่เว้าซื่อเด้อ
เอาซอยไป
ไปลำใส่กระซังคันผู้อยู่ทางลุ่มเคลียร์ดีแห้งห่าวหมอลำ
โอ้ย
จ้ามันก็จังสั่นตัวเนาะ
นั่นเด้ผู้อยู่ทางลุ่มเคลียร์ดี นั่นดีโอ้ยให้ขึ้นไปโก่งเลยนะ
ยินบ่
แห้งมวน
หมอลำอันเจ้าว่าเฒ่าแต่มาแล้วสมัยเดียวกับอยู่ซ้ำนี่
เพิ่นก็สิมีอีหยังล่ะ
แล้วนี่อ้วนเลย
บ่
บ่อ้วนค่ะพอดี
บ่เห็นตัวจริงจักเทื่อ
เอาไว้นี่
เขาก็เห็นบัดนี้
อัน
แล้วตอนไปหาลำเดี๋ยว
พยาบาลมีไล่บ่นี่พยาบาล
ต้นแหงมา
พยาบาลมีไล่บ่
มีอยู่ค่ะ
เดี๋ยวบันทึกซื้อผมส่งไปให้เด้อใน YouTube เด้อโอเคเป็นพยาบาลอ้าวมายืนร่วมกันนิดนึงที่ไหนโอเคสุดยอดเลยผมเดินทาง
ติดตามนะคะ
เดินทางสวัสดิการปลอดภัยครับผมครับสวัสดีครับ
อาจารย์เรียกจับ
บ่บ่บ่ได้เลย
ไผของไผ
ของไผนี่โทรศัพท์
จำบ่ได้บ่
ของหนู
บ่จำบ่ได้บ่มาลอง
จำได้แล้วจำได้
แต่ว่าคุณน่ะอยู่แม่นอยู่
แล้วมันขายกอง
โอ้ยแม่นอยู่ขึ้นพ่อแล้วบ่
แต่ยังมาเรื่อยอยู่
เออจำได้แล้ว
มาบ่ทันหลายมื้อซ้ำ
ว่าอยู่
เออมาหาอันผู้จักกันอยู่นี่ล่ะน้องดอกน้องแดงน้องเออเอาอย่าว่า
ไปมาคือจะคุณน่ะ
อันนี้เรียก
มีรถนี้ส่วนเนี่ยมาหาขายของขายกระดงติดมาก
ว่ามีลูกน้องไปน้ำอยู่เรียกให้
หยังน่ะ
ลูกน้องครับผมจัดการให้
กันไปหอตะเวน
แต่ที่เจ้า
หอตะเวนบ่ต้องห่วง
มีลูกน้องจัดการให้
จ้าจ้า
เจ้าก็เอาตู้มาขายข่อย
มีลูกน้องจัดการยังแจ๋วเลย
โดนแม่แบบนี่ล่ะพูดโดน
อย่าลืมข่อยขอติบเขาเด้อ
โอ้ย
ข่อยขอติบเขาเด้อว่า
ข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้ว
บอกเลยว่าแนวเงินแจมข่อยขอกระติบเขามาแจมข่อยเด้อจ้า
เอาตู้มาขายข่อยตั้งแต่แบบโดนต้น
ไปน้ำแน่ล่ะเจ้าก็ได้
ไปอยู่แล้วล่ะ
เออไปบ้าน
บ่ไปได้เดียจ้ะ
จ้าโตกันสิ
นี่ละโตกัน
โอ้ยเราขึ้นมาทั่วละล่ะ
หมานหมานค่ะ คนละครึ่ง
โอเคขอบคุณแล้วครับผม
ถูกมันหลายๆครับเงินเขาหลายๆ
จ้า